สวัสดีค่ะ พบกันเช้าวันอังคารที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ราคาทองคำเมื่อวาน ยังคงปรับตัวลงต่อเนื่องเป็นวันที่สามนะคะ ทำจุดต่ำสุดในรอบ ห้า เดือนครึ่งที่ หนึ่งพันสองร้อยสิบ ดอลลาร์นะคะ อย่างไรก็ดี เมื่อราคาทองคำลงไประดับนี้นะคะ ก็มีแรงซื้อกลับเข้ามานะคะ สังเกตว่าช่วงบ่ายถึงช่วงเย็นนะคะ ก็มีแรงซื้อกลับเข้ามาทำให้ราคาทองคำเริ่มดีดตัวขึ้นมาบ้างนะคะ เงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกาที่แข็งค่าขึ้นนะคะ แล้วก็อัตราผลตอบแทน พันธบัตรสหรัฐอเมริกาที่สูงขึ้นนะคะ ก็เป็นปัจจัยหลักที่กดดันต่อราคาทองคำนะคะ ซึ่งตรงนี้เป็นผลมาจากการคาดการณ์นะคะ ว่านโยบาย ของโดนัลด์ทรัมป์ว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาคนใหม่นะคะ ก็อาจจะทำให้ ตัวอัตราเงินเฟ้อเนี่ยปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะคะ ทางด้านกองทุน SPDR เมื่อวานขายทองต่อเนื่องติดต่อกันเป็นวันที่สามนะคะ ขายออกมาอีก ห้าจุดหกสาม ตันนะคะ หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยขายออกมา สิบห้า ตัน นะคะ ราคาทองคำ ปิดตลาดเมื่อคืนที่ผ่านมา หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด ดอลลาร์ ลดลงไป ห้าจุดห้าเจ็ด ดอลลาร์นะคะ ส่วนคืนนี้นะคะ ติดตามตัวเลขยอดค้าปลีกเดือนตุลาคมของสหรัฐอเมริกานะคะ ตลาดคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเมื่อเทียบกับเดือนก่อนที่เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะคะ นอกจากนี้ก็จะมีการประกาศดัชนีการผลิตรัฐนิวยอร์กนะคะ เดือนพฤศจิกายนตลาดคาดการณ์ว่าจะดีขึ้นนะคะ จากลบ หกจุดแปด เป็น หนึ่งลบหนึ่ง ลบ หนึ่งจุดห้า นะคะ ส่วนไฮไลท์สัปดาห์นี้ที่ต้องติดตามน่าจะเป็นคำแถลงของประธานเฟดนะคะ แล้วก็ประธานเฟดสาขาเซนต์หลุยส์สาขาแคนซัสซิตี้นะคะ ซึ่ง ตลาดก็คงจับตามองนะคะ เกี่ยวกับช่วงเวลาในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดนะคะ ซึ่งก็คิดว่าน่าจะเกิดขึ้นในเดือนธันวาคมนะคะ ซึ่งในวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะซันเล่ฟิชเชอร์นะคะ รองประธานเฟดนะคะ ก็แถลงว่า เฟดก็คงปรับขึ้นดอกเบี้ยอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ตรงนี้ก็ส่งสัญญาณว่าเฟดก็สนับสนุนการปรับขึ้นดอกเบี้ยนะคะ แนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นอาจจะมีการฟื้นตัวกลับขึ้นไปได้นะคะ แนวต้านจะอยู่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ผ่านขึ้นไปได้ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ ดอลลาร์นะคะ ส่วนแนวรับ หนึ่งพันสองร้อยสิบ นะคะ แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อยห้า ดอลลาร์นะคะ กลยุทธ์การลงทุนนะคะ การเก็งกำไรการฟื้นตัวก็ให้แนวรับที่ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อยห้า ดอลลาร์ในการเข้าซื้อนะคะ จุดขายตัดขาดทุนนะคะ ฝั่งซื้อ หนึ่งพัน หนึ่งร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์นะคะ ส่วนเข้าใกล้ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ เปิดฝั่งขายนะคะ จุดขายตัดขาดทุนฝั่งขาย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นไทยนะคะ ก็ปรับตัวลดลงนะคะเมื่อวานก็ต่อเนื่องจากจากตั้งแต่ช่วงปลายสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ก็เปิดตลาดก็ปรับตัวลดลงแล้วก็มีแรงเทขายอย่างหนักในช่วงบ่ายนะคะก็ทำให้เมื่อวาน SET Index แล้วก็ฟิวเจอร์ปรับตัวลงมากนะคะ นักลงทุนก็ไม่ค่อยยังยังไม่มั่นใจนะคะนโยบายการคลังนโยบายการเงินของ โดนัลด์ทรัมป์นะคะว่าจะมีผล ต่อ ทิศทางนะคะในส่วนของตลาดหุ้นยังไงนะคะเราต่างก็มีการประเมินว่าน่าจะทำให้มีเม็ดเงินไหลกลับเข้าตลาดหุ้นอเมริกานะคะก็เลยมีแรงเทขายในหุ้นตลาดเกิดใหม่ตลาดหุ้นเอเชียนะคะเมื่อวานนี้นักลงทุนต่างประเทศ ขายออกมาเยอะเหมือนกันนะคะ สองพันห้าร้อย ล้านบาทตามมาด้วยนักลงทุนสถาบันก็ขายเยอะที่สุดนะคะ สามพันหกร้อย ล้านบาทนะคะส่วนที่เข้ามาซื้อเนี่ยเป็นรายย่อยในประเทศเราเองนะคะซื้อสุทธิ ห้าพันแปดร้อย ล้านบาทนะคะส่วนในตลาดอนุพันธ์หรือตลาด ทีเฟกซ์ นะคะนักลงทุนต่างประเทศ มียอดขายสุทธินะคะใน เซ็ต ห้าสิบ Index Future เยอะทีเดียว หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด สัญญานะคะสังเกตว่าขายหนักติดต่อกันสองวันแล้วนะคะ สัญญาเดือน Z นะคะก็ปรับตัวลงมาปิดใกล้ระดับต่ำสุดของวันนะคะหลังจากที่มีแรงเทขายออกมามากตั้งแต่ช่วงเปิดตลาดนะคะภาพการเคลื่อนไหวทางเทคนิคเริ่ม มีสัญญาณเตือนการอ่อนตัวลงตั้งแต่ช่วงปลายสัปดาห์ที่แล้วด้วยนะคะก็ทำให้ระยะนี้ก็มองว่าไม่ว่าจะเป็น Set Index แล้วก็ Future นะคะมีแนวโน้มที่อ่อนตัวลงได้ต่อปัจจัยลบ นะคะก็มองว่านโยบายเรื่องการเงินการคลังของสหรัฐอเมริกานะคะที่อาจจะยังตอนนี้ก็คงต้องเป็นการคาดการณ์นะคะว่าจะใช้นโยบายไหนนะคะหลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์นะคะก็ขึ้นรับตำแหน่งก็คือมกราคมปีหน้าเนี่ยจะใช้นโยบายไหนแล้วก็แต่ณตอนนี้ก็มีการประเมินว่าถ้าเกิด เหมือนเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาอาจจะดีขึ้นนะคะเม็ดเงินก็อาจจะไหลกลับเข้าตลาดหุ้นสหรัฐอเมริการวมทั้งนโยบายต่างๆที่อาจจะไม่เอื้อนะคะในเรื่องการค้าเสรีด้วยนะคะ มองว่าถ้าเกิดมีการฟื้นตัวกลับนะคะเพราะว่าอาจจะเกิดขึ้นเพราะว่าราคาหุ้นหลายกลุ่มเนี่ยปรับตัวลงมามากถ้ามีการฟื้นตัวกลับเนี่ยอาจจะเป็นการฟื้นตัวที่มีกรอบที่จำกัดเหมือนกันนะคะแนวต้าน เก้าร้อยยี่สิบถึงเก้าร้อยยี่สิบสาม จุดก็เป็นแนวต้านที่ แนะนำให้เปิดซื้อขายนะคะจุดขายตัดขาดทุนให้ไว้ที่ เก้าร้อยสามสิบ จุด นะคะเก็งกำไรฝั่งซื้อได้ไหมได้นะคะให้แนวรับในการเข้าซื้อ เก้าร้อยห้า จุด นะคะเข้าซื้อได้ระวังนิดนึงนะคะถ้าเกิดไม่สามารถยืนเหนือ เก้าร้อย จุดได้คงต้องคัดลอสแล้วก็เกิดเกิดสัญญาณขายเกิดขึ้นนะคะใครจะเปิดช็อตตอนหลุด เก้าร้อย จุดก็ได้เหมือนกันค่ะ Single Stock Future ที่แนะนำนะคะ True Future ที ที เอ Future นะคะ True Future ราคาหุ้น True นะคะปรับตัวขึ้นในการซื้อขายในช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะคะแล้วก็มีการปรับฐานเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงปลายสัปดาห์ที่แล้วต่อเนื่องมาถึงเมื่อวานนี้นะคะ ราคาหุ้นนะคะอ่อนตัวมาอย่างที่แนวรับ เจ็ดบาทนะคะก็ยังมองว่าสามารถกลับเข้าซื้อเก็งกำไรได้นะคะจุดขายตัดขาดทุนฝั่งซื้อหกบาทแปดสิบสตางค์ค่ะ ที ที เอ Future นะคะราคาหุ้น ที ที เอ แกว่งตัวในกรอบแคบแต่ก็ยังสามารถประคองตัวเคลื่อนไหวเหนือแนวรับ เก้าบาทยี่สิบสตางค์ถึงเก้าบาทยี่สิบห้าสตางค์ได้นะคะภาพการเคลื่อนไหวทางเทคนิค ที ที เอ มีแนวโน้มฟื้นตัวได้ต่อนะคะสามารถเปิดท้าซื้อเก็งกำไรได้นะคะที่ตรงแนวรับตรงนี้เลยเก้าบาทยี่สิบห้าสตางค์ นะคะแต่ว่าถ้าไม่สามารถยืนเหนือแนวรับเก้าบาทได้ก็จะเป็นสัญญาณขายนะคะถึงยืนยันว่ามีทิศทางอ่อนตัวลงเพราะฉะนั้นถ้าหลุดเก้าบาทเปิด short ได้เหมือนกันนะคะ สำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ